สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลดีๆมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับโดยจะให้ทายผลคู่หลักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะแล้วก็จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าทายถูกนะฮะก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจนะฮะก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับค่ำคืนนี้มีคู่โทนหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาแบบสุดมันเลยนะครับสามประตูต่อสองนะครับก็เป็นการชนะมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับแปดนัดซีซั่นนี้เก็บมาเก้าคะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบสี่ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ขณะที่ฝั่งของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเกมล่าสุดลงเตะในศึกมันเดย์ไนท์นะครับแล้วเอาชนะคริสตัลพาเลซมาแบบหวุดหวิดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะเป็นการหยุดสถิติไร้ชัยเอาไว้ที่สามเกมติดต่อกันนะครับแปดนัดเก็บมาสิบสามคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับแปดของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เลสเตอร์ซิตี้ของสตีฟคูเปอร์นะครับวันนี้ยังไม่มีพัสสันดาก้านะครับยาคุบสตอลาชิกนะครับฮัมซาชาวรีแล้วก็ยันนิกเวสเตอร์การ์ดนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมีแมสเฮอร์มันเซนนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมครับแนวรับประกอบไปด้วยเจมส์จัสตินวาลฟาสคาเลบโอโคลีแล้วก็วิกเตอร์คริสเตียนเซนนะครับ แดนกลางครับส่งให้โอลิเวอร์สคิปคุมเกมร่วมกันกับวิลเฟรดเอ็นดีดีนะครับส่วนแนวรุกครับก็จะมีอับดุลฟาตาวูจอแดนอายิวเจ้าของประตูชัยในเกมที่แล้วนะครับประสานงานกับฟาคุนโดบัวนานอตเตนะครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดณนาทีนี้เลยนะครับเพราะว่ายิงประตูได้สองนัดติดต่อกันแล้วนะครับรวมยอดซีซั่นนี้นะฮะก็ตะบันไปแล้วสามประตูกับอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าก็ใช้เป็นจอมเก่าอย่างเจมี่วาร์ดี้นั่นเองนะครับ ขณะที่นูโนเอสปริโตซานโตนะครับยังคงไม่มีดานิโลกับอิบราฮิมซองกาเล่ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะและวันนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นความฟิตของมอร์แกนกิฟไว้นะครับแนวรุกตัวเก่งของทีมนะฮะที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เกมก่อนนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับจะมีแมตต์เซลส์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสี่นายประกอบไปด้วยโอลาไอนา นิโคล่ามิเลนโควิช มูริโย แล้วก็อเล็กซ์โมเรโนนะครับแดนกลางครับวันนี้มีข่าวดีที่ได้ตัวเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะฮะก็จะประสานงานแดนกลางกับทางด้านของไรอันเยสนะครับแนวรุกแดนบนครับก็จะให้เอเลียตแอนเดอร์เซนนะครับประสานงานกับคัลลัมฮัสสันโอดอยแล้วก็แอนโทนีเอลันกานะครับตัวความหวังสูงสุดสำหรับวันนี้ครับก็จะอยู่ที่คริสวูสนะครับที่เป็นเจ้าของประตูชัยในเกมที่แล้วและยิงไปแล้วห้าประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี่หกสิบแปดครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นฟอเรสต์ที่ชนะไปได้ยี่สิบแปดครั้งนะครับเสมอกันสิบหกนัดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้ยี่สิบสามเกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับฟอเรสต์ช่วงหลังเกมรับไม่ชัวร์เลยนะครับนัดที่แล้วก็เปิดโอกาสให้คริสตัลพาเลซเนี่ยได้ส่องเป้าพอสมควรนะครับแต่ทางโน้นเนี่ยยิงไม่ได้เองนะฮะก่อนที่จะเป็นคริสวูดเนี่ยที่ยิงประตูชัยให้ทีมชนะมาได้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นบอลได้ใจมากๆแล้วครับชนะมาติดๆกันและเกมในบ้านด้วยนะครับพวกเขา ได้กำลังใจเชียร์แฟนบอลในบ้านหนุนหลังแบบนี้นะครับเชื่อว่ามีโอกาสจะชนะเป็นนัดที่สามติดต่อกันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้เชียร์ที่เลสเตอร์นะครับกับเรทเสมอเสมอนะครับ คู่ต่อมานะครับพาไปลุ้นกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างพอร์ตสมัธกับทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับพอร์ตสมัธเสียท่าต่อคาร์ดิฟมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายเอาไว้ที่สองเกมติดต่อกันนะครับสิบเอ็ดนัดเก็บมาแปดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับยี่สิบสองของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ขณะที่ดิโอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับล่าสุดเสมอกับสวอนซีมา ศูนย์ศูนย์ ครับก็ไม่ชนะในสองเกมแบบยิงไม่ได้ด้วยนะฮะสิบเอ็ดนัดเก็บมาสิบสองคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบแปดของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่จอห์นมูซินโญ่นายใหญ่ของพอร์ตสมัธนะฮะวันนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีบาเน่โบวัตนะครับคอนเนอร์ชาร์ปเนสซี่จาคอบฟาเรลนิวนอริสแพดดี้เลนนิโคลัสชมิดแล้วก็โคบี้บิชอปนั่นเองครับ การจัดทัพวันนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮะก็จะมีจอร์แดนอาร์เชอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยจอร์แดนวิลเลียมส์ทอมแม็กอินไทเรแกนพูแล้วก็คอนเนอร์โอกิวีนะครับ แดนกลางครับส่งให้มาลอนแพ็กนะครับคุมเกมร่วมกันกับเฟรดดี้พอชครับโดยที่แนวรุกแดนบนครับก็จะเป็นคัลลัมลังนะครับประสานงานกับคริสเตียนเซดีแล้วก็จอชเมอร์ฟี่นะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่มาร์คโอมาโฮนี่นะครับที่ตะบันไปแล้วถึงสามประตูฤดูกาลนี้นะครับ ด้านแดนนี่โรลนะครับนายใหญ่ของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับจะไม่มีนาธาเนียลชาโลบาเบนเฮเมอร์แล้วก็มิชาวอีเคกวีนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดนะครับ การจัดทัพครับในระบบ สาม สี่ สาม นะฮะจะมีเจมส์บีเดิลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับก็จะมียานวาเลรี่ดีชอนเบอร์นาร์ดแล้วก็อาคิน ฟาร์มโมโวนะครับที่จะประสานงานสามเซนเตอร์กันนะครับ แดนกลางครับส่งให้แบรี่เบนแนนนะครับคุมเกมร่วมกันกับเชชาลส์โดยที่วิงแบ็กสองข้างนะครับก็จะเป็นมาวินจอห์นสันและก็โพวาเลนตินนะฮะส่วนเกมรุกข้างบนครับก็จะเป็นจีจี้กัสซาม่านะครับประสานงานล่าตะข่ายกับลามาโลแล้วก็จอร์จวินดาร์ดนะครับจะเป็นตัวความหวังเลยนะครับที่ยิงไปแล้วสองประตูในซีซั่นนี้นะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด สี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับเป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่ชนะไป สิบห้า ครั้งนะครับเสมอกัน เก้า ครั้งแล้วก็เสียท่ากับพอร์ตสมัธไป สิบเก้า เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยนะฮะอันดับเหนือกว่าก็จริงครับแต่ฟอร์มช่วงหลังไม่น่าไว้ใจนะฮะ พอร์ตสมัธในรังสู้ตายอยู่แล้วครับเชื่อว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ก็ให้เชียร์ไปที่พอร์ตสมัธเลยนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับค่ำคืนนี้เป็นการเจอกันระหว่างแรนส์กับเลออาฟนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับแรนส์เสมอกับแบรดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไม่ชนะมาตลอดสี่เกมหลังนะครับผ่านแปดนัดเก็บมาแปดคะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ขณะที่เลออาฟนะครับเกมล่าสุดนี่เสียท่าต่อโอลิมปิกลียงมาศูนย์ประตูต่อสี่นะครับก็โดนถล่มมายับยับเลยนะครับและนั่นคือความปราชัยนัดที่ห้าติดต่อกันเข้าให้แล้วนะครับผ่านแปดนัดเก็บมาได้แค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบหกของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่รันส์นะครับของนายใหญ่ชูเลียงสเตฟองนะครับก็จะไม่มีโดแกนอาเลมดาแล้วก็อันเดรสโกเมสนะฮะที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายอยู่ทั้งคู่นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับก็จะมีสตีฟมองดองด้ารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยมิคายิลฟาเย่คริสโตเฟอร์วูแล้วก็อาริดูเซดูนะครับ แดนกลางสี่นายครับประกอบไปด้วยบัปติสซานตามาเรียอาซอมาตูซิวานะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างก็จะเป็นสัมปทานของฮันส์ฮาเตบัวแล้วก็อาเดรียงทุฟแฟร์นะครับแนวรุกนะครับก็จะมีอามีนกุยรี่นะครับแล้วก็ลูโดวิชบลาสนะครับโดยที่กองหน้าก็จะเป็นอักนอคาริมอนโดนะฮะความหวังสูงสุดก็จะอยู่ที่ลูโดวิชบลาสนี่แหละนะครับเจ้าของผลงานสามประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ข้ามไปดูฝั่งของเลออาฟนะครับของดิดิเยดิกานะฮะก็มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นแค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือเอ็มมานูเอลซับบีนะครับต้องรอเช็คความฟิตนะครับว่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมหรือเปล่านะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับก็จะมีอักตูเดลมานะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยโลอิกเนโก โยอันซาเมียเอเตียนยูเต้โกติเย่โยริสแล้วก็คริสโตเฟอร์โอเปรี่นะครับ แดนกลางครับก็จะมียัสซินเคสตานะครับทำหน้าที่เป็นริมเส้นโคลฟากับดาแล คูซีเอฟนะฮะ มิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นรัสโซอู เอ็น ดี ไอ กับทางด้านของอับดุลลายตูเร่นะครับซึ่งรายนี้จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมด้วยนะครับเจ้าของผลงาน สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าก็ใช้เป็นโชเซอู คาซิเมียนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมานะครับคู่นี้ปะทะกันมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับโดยเป็นรันที่เอาชนะไปได้ แปด ครั้งเสมอ สิบ แล้วก็แพ้ หก นะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแลนเนี่ยนะฮะช่วงหลังผลงานแผ่วลงไปนะครับแต่เมื่อวัดกันปอนต่อปอนแล้วยังคงดูดีกว่าเลออาร์พอสมควรนะครับเลออาร์แพ้มาห้านัดติดต่อกันแบบที่เกมรับเสียเยอะด้วยนะครับดูแล้ววันนี้โดนเช็คบินแบบยับยับแน่ครับเชียร์ไปที่แลนส์เลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็เป็นข่าวประจำของค่ำคืนวันศุกร์เช่นกันนะครับมีหนึ่งคู่ครับไมซ์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนั่นเองนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับไมซ์ที่แพ้ให้กับไลป์ซิกมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับเป็นการแพ้นัดที่สามในรอบห้าเกมหลังนะครับเจ็ดนัดเก็บมาแปดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสองของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ขณะที่ทีมสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับเกมล่าสุดเอาชนะไฮเดนไฮม์มาสามประตูต่อสองนะครับ เป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังครับเจ็ดนัดเก็บมาเก้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ไมซ์นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของโบเฮนริกสันนะครับ ก็จะไม่มีคาริโมริซิโวนะครับแล้วก็อันเดรสฮันเชอร์โอเซนนะครับแนวรุกแล้วก็แนวรับของทีมนะฮะที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บอยู่นะตอนนี้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับก็จะมีโรบินเซนเนอร์ครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ แนวรับสามเซนเตอร์ครับประกอบไปด้วยโดมินิคอร์โมริสเยนส์แล้วก็มักซิมไลช์นะครับแดนกลางครับมีนาเดียมอามิรีนะครับกลุ่มเกมร่วมกันกับไคชูซาโนะนะฮะวิงแบ็กสองข้างก็จะเป็นฟิลิปเอ็มเวเน่กับอองโตนี่คาชีนะครับแนวรุกแดนบนครับประกอบไปด้วยอาร์มินโดเซียบแล้วก็อีแจซองนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่โจนาธานบูคาร์ดนะฮะที่ตะบันไปแล้วห้าประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ขณะที่บรูเซียมึนเชนกลัดบักนะฮะของเครโดเซลเน่นะครับก็ยังไม่มีนาธานเอ็นกูมูนะครับแล้วก็ลูกาเนสนะฮะที่เจ็บอยู่ทั้งคู่นะครับ นอกจากนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของฟรองก์โฮโนรอตนะฮะยานโอคอฟสกี้นิโกเอเวดีแล้วก็โยนัสออมลินนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็จะมีโมริสนิโคลัสนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยโจสกาลี่โคอิตาคุระนิโกเอเวดีแล้วก็สเตฟานไลเนอร์นะครับ แดนกลางครับส่งให้ฟรองก์โฮโนรัสนะฮะถ้าเกิดว่าพร้อมอ่าถ้าเกิดว่าฟิตพอก็จะได้เป็นตัวจริงในตำแหน่งริมเส้นนะครับอีกฝ้าก็จะเป็นเควินสเตอร์เกอร์นะครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นล็อกโคไรท์กับยูเลียนไวเกิลนะครับแดนหน้าก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างอเลสซานเพลอากับทีมไครเดนส์นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวความหวังสูงสุดเลยนะครับติดทีมชาติเยอรมันไปแล้วนะครับเจ้าของผลงาน ห้า ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมานะครับปะทะกันมาทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นกัดบักชนะไปได้ สิบเจ็ด ครั้งเสมอกัน สิบสี่ ครั้งแล้วก็เป็นไมซ์ชนะไปได้ สิบสอง เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับไมซ์เนี่ยผลงานโดยรวมไม่ดีเลยนะครับแพ้เกมในบ้านมา สาม นัดติดต่อกันแล้วด้วยนะครับส่วนทางกับกัดบักครับที่ชนะมาต่อเนื่องนะฮะนักเตะกำลังเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็มีตัวทีเด็ดชัดเจนนะครับมองว่าพวกเขาจะสามารถบุกมาเก็บ สาม คะแนนกลับไปได้ครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับกับเรทเสมอเสมอเลยนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับค่ำคืนนี้มีสองคู่นะฮะคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างอูดิเนเซ่กับกายารีนั่นเองนะครับ อูดิเนเซ่นะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับมิลานมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับห้าเกมหลังแพ้ไปถึงสามเกมแล้วนะครับแปดนัดสิบสามคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับแปดของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ขณะที่กายารีนะครับเกมล่าสุดนี่เอาชนะโตริโนมาสามประตูต่อสองนะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังสุดนะครับ ก็ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ไม่แพ้ใครด้วยนะครับแปดนัดเก็บมาเก้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบห้าของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อูดิเนเซ่ของคอสตารุนยาอิชนะครับ นายใหญ่ชาวเยอรมันวันนี้ยังไม่มีโทมัสคริสเตนเซนนะครับแล้วก็อเล็กซิสซานเชสที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็มีข่าวดีครับที่ได้ตัวลอเรนโซลูก้านะครับแนวรุกตัวเก่งเนี่ยนะฮะหายเจ็บกลับมาครับพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับก็จะมีมาดูก้าโอโคเย่ครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วย อิซักตูเล่จากาบิโจแล้วก็คริสติยองกาบาเซเล่นั่นเองนะครับ ส่วนแดนกลางครับก็จะส่งให้แซนดี้ลอฟฟริชนะครับคุมเกมร่วมกันกับเยสเปอร์คาวสตอมแล้วก็ออยเอซารากานะครับวิงแบ็กสองข้างครับใช้เป็นคิงสเล่เอฮิซิบูนะครับกับจอแดนเซมูรานั่นเองนะครับโดยที่แนวรุกแดนบนครับก็จะได้ตัวลอเรนโซลูก้านะครับกลับมาประสานงานล่าตะข่ายกับโฟริยองโตแวงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวรุกตัวเก่งของทีมนะฮะเจ้าของผลงานสามประตูหนึ่งแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านดาวิเดนิโคล่านะครับนายใหญ่ของกายารีเนี่ยนะฮะก็จะไม่มียาคุบยังโต้กับเลโอนาร์โดปาโวเลตินะครับที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับมีข่าวดีที่อดัมโอเบิร์ตนะครับน่าจะกลับมาอยู่ในขุมกำลังได้อีกครั้งครับหลังจากที่หายเจ็บแล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับจะมีซิโมเน่สกูเฟ่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วยเซบาสเตียโนลูเปโตเยรี่มีนากาบริเอเล่ซัปปา แดนกลางนะครับก็จะส่งให้อองตวนมาคูบูนะครับคุมเกมร่วมกันกับมิเชลอาโดโปครับวิงแบ็กสองข้างเป็นนาดีซอเตียแล้วก็ตอมมาโซออเกโลนะครับแนวรุกแดนบนครับจะมีซิโตลูบุมโบนะครับทำเกมร่วมกันกับนิโคลัสวิโอลาครับส่วนความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะฮะก็จะฝากเอาไว้ที่โรเบโตปิกโคลีนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด สี่สิบเก้า ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นอูดิเนเซ่ที่ทำได้ดีกว่านะครับ จากการชนะไปได้ ยี่สิบหก ครั้งครับเสมอกัน สิบเอ็ด เกมแล้วก็แพ้ไป สิบสอง เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับกายารีกำลังเล่นเล่นเหนียวแน่นก็จริงนะครับแต่อูดิเนเซ่เวลาเล่นในบ้านนี่คือของดีมากครับชนะมาสามจากสี่เกมหลังเลยนะครับก็เลยมองว่าวันนี้อูดิเนเซ่จะชนะได้นะครับก็ให้เชียร์ที่เจ้าถิ่นเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ อีกคู่หนึ่งของศึกเกาโชเซเรียอิตาลีในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างโตริโนกับโคโมนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับโตริโนแพ้ให้กับกายารีมาสองประตูต่อสามนะครับเป็นการแพ้มาสี่นัดติดต่อกันในทุกรายการเลยนะครับแปดนัดเก็บมาสิบเอ็ดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับเก้าของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ขณะที่โคโมนะครับก็นัดล่าสุดเสมอกับปาม่ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับก็เท่ากับว่าไม่ชนะในสองเกมหลังนะครับแปดนัดเก็บมาเก้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสี่ของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โตริโนของเปาโลวาโนลี่นะครับวันนี้จะยังไม่มีอีวานอิลิชแล้วก็บอนาโซซ่านะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งคู่ครับเช่นเดียวกันกับโตริอาเช่นเดียวกันกับดูวานซาปาต้านะครับกองหน้ากัปตันทีมที่พักทั้งฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันนะฮะแปชูสนะครับปากกหลังชาวดัตเนี่ยนะฮะก็ยังจะไม่กลับมานะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บหัวเข่านั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับยังพอมีข่าวดีสำหรับโตนิโนอยู่บ้างนะครับเพราะว่าจะได้ตัวอาเรียน ตาเมเซ่แล้วก็มาคุสพีเดเซนนะครับกลับมาจากอาการป่วยแล้วก็อาการบาดเจ็บแล้วนะครับ อีกข่าวดีในวันนี้นะฮะก็คือกิเยโมมาริปันนะครับปราการหลังชาวชิลีนะครับก็กลับมาพร้อมรับใช้ทีมแล้วนะครับหลังจากที่ชดใช้โทษแบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สาม ห้า สอง ครับวานยามิลินโควิชซาวิชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยอดัมมาซิน่าซาอูโคโคแล้วก็เซบาสเตียนวูลุกคิวิชนะครับ แดนกลางครับส่งให้นิโคลาวาลาซิชนะครับคุมเกมร่วมกันกับแคโรลิเนติแล้วก็ซามูเอเล่ลิชีนะครับ วิงแบ็กสองข้างเป็นวาเลนติโนลาซาโรแล้วก็เมอร์กิมบอยโวด้านะครับกองหน้าครับก็จะใช้เป็นอันเดรีโอซาดาเบรียนะครับล่าตะข่ายร่วมกันกับเชอดัมส์นะครับเจ้าของผลงาน สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ได้โคโมของเชฟฟาบิกาสนะครับต้องรอดูความฟิตของเซจิโรเบโตนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเอมิลออดูโรนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยอิกนาเซ่ฟานเดเบรมนะฮะมาร์คโอลิเวอร์เคมแล้วก็อัลเบโตดอสเซนาโดยจะมีอัลเบโตโมเรโนเป็นแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับ แดนกลางครับส่งให้มักซิโมไปโรเน่นะครับคุมเกมร่วมกันกับเซจิโรเบโตถ้าฟิตพอนะครับแนวรุกก็จะมีอาริยูฟาเดรานิโกปาสแล้วก็กาเบรียลสเตเฟซ่านะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่พาทริกคูโตเน่นั่นเองนะครับเจ้าของผลงานสี่ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมาทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันครับเป็นโตริโนที่ชนะไปได้สองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโตริโนเนี่ยกำลังแผ่วหนักเลยนะครับแพ้มาสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับแต่โคโมเวลาเป็นทีมเยือนก็ไม่ชัวร์ครับมองว่า โตริโนนะครับน่าจะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งนะครับในการเช็คบิลโคโมที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คู่นี้ให้เชียร์ที่โคโมอ่ะโตริโนเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเอสปันยอลกับเซบียานั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับนกแก้วเอสปันยอลนะฮะแพ้ให้กับแอตเลติบิลเบามาแบบยับยับเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสี่นะฮะเป็นการแพ้สี่จากห้าเกมหลังนะครับสิบนัดเก็บมาสิบคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบห้าของตาราง ลาลิก้าสเปนนะครับขณะที่เซบียานะครับเกมล่าสุดก็โดนถล่มมาเช่นกันครับโดนบาร์เซโลนานะครับถล่มมาถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายเอาไว้ที่สามนัดติดต่อกันนะครับสิบนัดสิบสองคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสองอ่ะสิบสามของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เอสปันยอลของมาโนโลกอนซาเลสนะครับก็วันนี้เนี่ยนะฮะจะไม่มีเฟร์นันโดกาเลโรนะครับที่มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับขณะที่คูดี้อาคาบีปัวโดนะครับแล้วก็เอดูเอ็กซ์โปซิโตนะครับยังคงมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายเช่นกันครับไม่ชัวร์ว่าจะเล่นในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็จะมีโยนกาเซียนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยไบรอันอูริบาน มาราชคุมบาล่าเซจีโกเมสแล้วก็โอมาเอลฮาริอาวนะครับ แดนกลางครับส่งให้โคเซ่กราเกรานะครับคุมเกมร่วมกันกับปอลโลซาโนแล้วก็เปเร่มิยานะครับส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีอัลบาโรเตเคโรครับประสานงานล่าตะข่ายร่วมกันกับวาลิสเชดดิล่าแล้วก็การอสโรเมโรนั่นเองนะครับ ด้านผู้มาเยือนเซบีย่านะครับภายใต้การคุมทีมของชาเบียกาเซียปิเมนตานะครับก็จะไม่มีซาอูยิเกสเหมือนเดิมนะฮะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บต้นขานะครับอย่างไรก็ตามครับตองกีนองซูนะฮะก็พร้อมที่จะกลับมาสู่เส้นทางการเล่นให้กับทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ติดโทษแบนในเกมล่าสุดที่เจอกับเซบีย่านั่นเองนะครับอ่ะขออภัยครับล่าสุดในเกมที่เจอกับบาซ่านั่นเองนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม ครับออยานีลันรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับประกอบไปด้วยอาเรียเปโดซาตองกีเนียงซูโลอิกบาเดแล้วก็โคเซ่อังเคลกัมโมนานะครับ แดนกลางครับส่งให้ชีบิลโซคุมเกมร่วมกันกับอัลแบร์ซัมบีลูคองกาแล้วก็ลูเซียงอากูเม่นะฮะโดยที่แนวรุกแดนบนครับก็จะประกอบไปด้วยเชดิกเอคูเก้นะครับแล้วก็โดดีลุกลุกบึกบาคิโอนะฮะที่จะเล่นริมเส้นคนละฟากนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะเป็นอิซักโรเมโรรับสัมปทานในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับห้าสิบหกครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นเซบีย่าที่ชนะไปสามสิบสามครั้งครับเสมอกันสิบเอ็ดนัดแล้วก็แพ้ไปสิบสองเกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเอสปันยอลเนี่ยอาการโคม่ามากๆเลยนะครับเกมรับเสียเยอะแม้ว่าเกมรุกจะพอยิงได้ก็แล้วแต่นะครับดาเซบีย่านัดที่แล้วก็แพ้นัดที่แล้วแพ้มาก็จริงนะฮะแต่เป็นการแพ้จ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาครับผลงานโดยรวมไม่ได้แย่ครับมองว่ามีโอกาสจะบุกมาเช็คบิลได้ครับคู่นี้เชียร์ที่เซบีย่าดีกว่าครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับมองกันไปที่เลสเตอร์ซิตี้ครับพอร์ตสมัธแรนส์กลัดบักอูดิเนเซ่โตริโนแล้วก็เซบีย่านะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับสามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับแอดเซนมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับโดยทายผลคู่หลักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะแล้วก็จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ